สวัสดีครับท่านผู้รับชมและผู้ติดตามทุกท่านครับ เนื่องจากผมเมื่อวานนะครับได้เข้ามา เปิดหน้าที่ Google นะครับ Search Google ก็เจอตัวนี้นะครับ ก็คือ Google Bard นะครับได้เขาได้ เชิญให้มาทดลองใหม่ ดูอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้วนะครับเขาได้เปิดให้ทดลองไปแล้ว แต่ว่าเนื่องจากความไม่สมบูรณ์นะครับ ข้อมูลที่ยังไม่ถูกต้อง เขาก็ยัง มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ เนื่องจากกระแสในส่วนของ บอท แชทนะครับ ตอนนี้กำลัง มาแรงนะครับ โดยเฉพาะ Chat จี พี ที นะครับ ซึ่งมาแรงมากได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นะครับ ดังนั้นในส่วนของ Google นะครับ ก็ไม่น้อยไม่น้อยหน้านะครับ ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะให้เราได้มาทดลองนะครับในการใช้งานนะครับ เป็นเหมือนเลขานะครับ คอยถามตอบนะครับ เหมือนกับถ้าเราไปงานวัดก็เหมือนกับ อับดุลเอ้ยอับดุลเอ้ยนะครับ ถามอะไรตอบได้ตอบได้ ตอบได้ทุกอย่างนะครับ หลายอย่างที่ ที่เราไม่น่าคิดว่าน่าจะตอบได้ก็สามารถที่จะ ให้คำตอบเราที่ ดีเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันบ้างนะครับว่าตอนนี้เขาทำการแก้ไขยังไงมาแล้วบ้างนะครับ ว่า มีความคืบหน้ายังไงบ้างหลังจากที่เขาได้ ได้แก้ไขในข้อมูลนะครับ ที่เขารีบปล่อย มาเกินไปในในประมาณ สองสาม เดือนที่แล้ว นะครับ คราวนี้ นะครับ แล้วก็เข้ามา ใส่ Gmail ของเราเข้ามาล็อกอินแล้วเข้ามานะครับ ก็มาลองมีประสบการณ์ทดลองดูนะครับ เพราะว่าเขาเชื้อเชิญตรงนี้เรามานะครับ นี่ก็เป็นเงื่อนไขนะครับที่เขาก็ ให้เราได้ลองทดลองดูนะครับ เขาก็ยังถ้าบอกว่ามีข้อผิดพลาดมีความสงสัยยังไง ก็เข้าไปดูที่ Google เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็ยังให้ เราสามารถ feedback กลับไปให้เขาได้นะครับให้เขารับทราบนะครับในสิ่งต่างๆนะครับ โอเคนะครับ ก็ นี่ก็คงเป็นเหมือนกับเขาก็พยายามอธิบายนะครับ ในสิ่งที่เขาพยายามปรับปรุงแล้วก็พยายามทำกันอยู่นะครับ นะเรารูปร่างหน้าตานะครับ Google Bard นะครับ ก็จะในส่วนของแท็บเมนูรูปร่างหน้าตาต่างๆ ก็คล้ายกับ ChatGPT นะครับ คล้ายกันนะครับ ในส่วนของปุ่มที่เรา ใส่ พิมพ์ข้อความนะครับ input เข้าไปก็เหมือนกันนะครับ ผมจะลองถาม ดูนะครับ เอ พี ไอ Coin คืออะไรนะครับ ดูดิว่าเขาจะตอบไหม รู้สึกว่าเขาตอบช้ากว่า ChatGPT นิดนึงนะครับ ตัวนี้ตอบเขาให้ข้อมูลมานี่นะ เอ พี ไอ Coin เป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เขาให้ข้อมูลมาค่อนข้างที่จะ เยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าความรู้สึกของผมว่าคิดว่าช้าช้ากว่า ChatGPT นะครับวันนี้ก็มารีวิวดูนะครับว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่มีอ่าอันนี้ก็เป็น มีปุ่มคล้ายๆกันนะนะครับ ถ้าไม่ไม่สงสัยไงก็เข้าไปที่ Google <laughs> เข้าไปถามความถูกต้องที่ Google อีกครั้งหนึ่งให้ข้อมูลที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง นะครับเขายังไม่รองรับ ภาษาไทยนะครับ เนื่องจากว่า อาจจะยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่นะครับ ผมลองพิมพ์ถามนายกคนที่ สามสิบ นะครับ ดูที่ว่าเขาจะตอบยังไง ที่เป็นภาษาไทยนะครับ จริงๆแล้วเขาไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ยังไม่รองรับนะครับ แต่เราก็สามารถแปลเป็นแปลภาษาไทยได้โดยใช้ Google Translate นะครับ เนี่ยฮะ เขาก็ยัง เขาก็พยายามที่จะฝึกที่จะเข้าใจนะครับในด้านภาษาอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ พยายามที่จะ ดูแลในเรื่องของภาษาให้นะครับ support เรื่องภาษาเข้าไปที่ Bard Help Center นะครับ ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับ แนะนำสำหรับหลายคนที่ จะไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะไป ดาวน์โหลด extension พวกโปรแกรม WordTune เข้ามาช่วยเหลือนะครับ คลิปที่แล้วผมได้ทำไปแล้วนะครับ การที่ เอา WordTune นะครับเข้ามาช่วยนะครับในการแปลภาษานะครับ เมนูด้านข้างก็ ไม่มีอะไรนะครับ ใช้ WordTune ในการเขียนนะครับในการพิมพ์เข้าไปช่วยได้นะครับ เปรียบการพิมพ์ภาษาอังกฤษบางทีเราไม่ค่อยเก่ง อยู่ในขั้นตอนในการพัฒนาครับ ดูแล้วก็ยังไม่ได้ มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ แต่ก็เขาเชื้อเชิญให้มาทดลอง ตัวนี้ก็เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนธีมได้ให้เป็นสีดำหรือว่าสีขาว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็น บอทแชทที่ให้ไอเดียกับเราช่วยให้เราทำงานถามตอบ หาข้อมูลให้เราค้นหาสร้างเอกสาร แล้วก็ช่วยในงาน ออฟฟิศของเราได้เยอะเลยครับ ตอนนี้อ่านโค้ดเขียนโค้ดนะครับ ช่วยออกไอเดียคานอาหาร เทคนิคออกกำลังกายให้ข้อมูลต่างๆกับเราได้ดีทีเดียวนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่า ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลแม้ว่าตอนนี้อาจจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในข้อมูลแต่ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่ดีทีเดียวนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ มารีวิวให้ดู คร่าวๆนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ดีๆออกมา ในช่วยผู้ที่ติดตามได้รับชมได้รับเนื้อหาได้รับข้อมูลดีๆ ต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ